เอาก็ต้องการสวัสดีคนนั้นครับผมวันนี้ก็กำพบกับการเต็มซ่าคุงครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากแค่จะมาสอน สร้างบ้านหัวหมา ที่น่ารักครับผม ถึงจะเป็นยังไงก็เข้าไปดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบที่ผมอันที่ผมแบบ ทำแล้วเนาะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ชุดน่ารัก น่ารักน่ารักเลยเนาะ ไว้สร้างเล่นครับผม ปิดก่อนเราเก็บของก่อนพวกนี้ก็ ช่วงนี้ผมก็จะมาสอนสร้างนู่นสร้างนี่ บ่อยนิดนึงนะใน Minecraft เนาะ เสียงมันดังไปปะวะ บอกว่าเสียงมันดังไปปะ setting เสียง นี่ไง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคส่วนสิ่งที่คุณต้องมีก็คือ อย่างแรกก็คืออันนี้เลยครับผม บล็อกคอนกรีตสีแดงครับผม สีเทาครับผม ก็สีขาวคอนกรีตสีขาวเนาะ แล้วก็ บล็อกคอนกรีตสีดำ แล้วก็สิ่งที่คุณต้องมีอีก แบบหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูก่อนว่าต้องมีอะไรที่เราต้องการด้วยเปล่า ไม่น่ามี ก็กดมา จาก กดมาหน้านี้แล้วก็ต้องการ นี่ครับผม บล็อกนี่ ไอ้บล็อกครีมเนี่ยครีมเนี่ย ไม่รู้มันชื่ออะไรเนาะก็ขออภัยครับผม แป๊บนึง2 นาทีนะโอเค ต้องการอะไรอีกป่าวะ แป๊บนึงนะไม่ต้องการอะไรอีกแล้วโอเค ส่วนวิธีทำเดี๋ยวผมจะ มาทำจากทางนี้แล้วกัน โอเคแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเนาะ ถ้าผมทำอะไรช้าก็ขออภัยครับผม นี่ เราก็เอาบล็อกสี ครีมนี่มาวางตรงนี้เลย วางมาอย่างนี้แล้วก็วางขึ้นอย่างนี้ เฮ้ยลืม แม่ผมว่าเราต้องลืม บล็อกนี่ครับผม เนี่ยบล็อกออฟอะไรที่อย่างนี้แหละ ก็วางสีขาวไปงี้ สัก2บล็อก ใช่เปล่าแป๊บนึงนะ2 3 4 ห้าโอเคก็หกนี่โอเค โอเคทำนี้เสร็จแล้วก็ บล็อกคอนกรีตสีขาวมา ปิดไว้หมดเลยครับผม ต่อขึ้นมาสัก6บล็อก ทำกันแล้วว่า หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหกโอเค ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้โอเคก็ปึ๊บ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  ก็ปึ๊บอย่างนี้โอเค บล็อกคอนกรีตสีขาวปิดตรงนี้ ก็เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็เอาบล็อกสีครีมมา ต่อมาสักแป๊บนึง สอง หนึ่งสองแล้วใช่ปะ สามสี่ห้าหกครับผม ก็ต่อมางี้หนึ่งบล็อก แล้วก็ขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วก็ ทำอย่างนี้เลย ก็บล็อกคอนกรีตสีขาวครับผม ใครไม่เข้าใจก็ กอกลับไปได้ครับผม นี่โอเค ก็บล็อกคอนกรีตสีแดง มาปึ๊บปึ๊บปิดไว้อย่างนี้เลย ปึ๊บเอา ปึ๊บ ปึ๊บโอเคอย่างนี้ ก็ทำเหมือนเดิมกันกับข้างเอา กับอันที่แล้วผมก็ปิดมา6บล็อกครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงกันปะวะ โอเคโอเคตรงกันละ อย่างนี้ ก็เอาอันนี้ บล็อกสีครีม ต่อมาอย่างนี้ หนึ่งไม่ใช่สีครีมสีขออภัยครับผม สีเทาครับผม ใช่ป่าวะใช่สีเทาสีเทา เอาสีเทาต่อมาเป็นไว้หนึ่งบล็อกครับผมนี่แบบนี้ต่อมา3บล็อกแล้วครับผม หนึ่งแล้วก็สองสาม ข้างนี้ก็เหมือนกันหนึ่ง สองสาม ปิดไว้อย่างนี้โอเค ก็บล็อกสีนี้ครับผมสีครีม ก็ทำเหมือนกันครับผม ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จมูกครับผม ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็บล็อกคอนกรีตสีขาว มาปิดไว้เลย นี่โอเค ปึ๊บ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  แล้วก็ ปิดไว้ ปึ๊บปึ๊บ เอา โอเค ก็ทุบตัวนี้ออกได้เลยครับผม นี่ แล้วก็ คอนกรีตสีขาวปิดไว้ให้หมดครับผม นี่ นี่โอเค อย่างนี้ ก็ทุบตรงนี้ออกครับผม นี่แล้วก็เอาบล็อก คอนกรีตสีดำวางไว้ตรงนี้ ก็เอาบล็อกอันนี้ วางตรงนี้ ก็ทุบเหมือนกันกับข้างเมื่อกี้ครับผม วางปุ๊บ แล้วก็ ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค นี่ก็จะเป็นตาแล้ว นี่ แล้วเราก็จะปิดตรงนี้ไว้เลยครับผม ปึ๊บ ถามว่าอันตรงนี้เป็นอะไร ก็คือที่รัดคอหมาครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เอา นี่ ถ้าผมทำช้าไป ก็ต้องขออภัยครับผม เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัด Minecraft เนาะ ผมไม่ใช่แบบมืออาชีพ Minecraft เหมือนช่องอื่นเขา ปึ๊บ อย่างนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมขอทำหูก่อนครับผม หูก็เว้นวรรคมา จากสีแดงก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม ไว้ตรงนี้ นี่ วางปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ ก็ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ เหมือนอันนู้นเป๊ะเลยครับผม นี่ ส่วนประตูเราจะเอามาเป็นฝั่งนี้ก่อนเนาะ ใช่ประตู เอามาทำไมไป ก็ทุบตรงนี้ออกเลยครับผม เพื่อทำเป็นพื้นครับผม ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ส่วนพื้นใครจะเอาแบบนี้ก็ได้ครับผม จะเอาสีแดง จะเอาบล็อกแบบไหนก็ได้ครับผม ไม่ว่ากันเนาะ ตามสบายคนชอบเลยครับผม ทุบออกให้หมด ใครจะตกแต่งเหมือนผมก็ได้นะครับผม แต่ถ้าจะให้ดีไม่ต้องตกแต่งเหมือนผมก็ได้นะ เพราะว่าผมตกแต่งไม่ค่อยสวยครับผม ก็วางไปเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  โอเค อย่างนี้ก็วาง อย่างนี้ วาง วางเลยครับผม ก็วางปึ๊บ อย่างนี้ ตกแล้วเนี่ย โอเค โอเค โอ้นานนานอันเนี้ย ตรงนี้ใครจะทุบออกได้ครับผม ทุบออกเพื่อให้มันโล่งกว่าเดิมครับผม เพื่อมีที่ว่างกว่าเดิม เสร็จแล้ว เราก็จะมาตกแต่งครับผม ตกแต่งโดยที่เราจะเอา โดยเราจะใช้ สิ่งที่เราจะใช้ก็คือ แป๊บนึงนะ มีป่ะเนี่ยนี่ ไม่มีแต่ก็คือเตียงครับผม เตียงจะแบบไหนก็ได้ครับผม เตียงผมขอ เอาเป็น สีเหลืองแล้วกันครับผม เตียงก็วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค แล้วก็ ผมขอเอาเทียนครับผม เป็นเทียนดีกว่าเนาะ โอเค แล้วก็ ภาพ รูปภาพครับผม แล้วก็อะไรอีกวะ โต๊ะครับ เตาผิง ก็กล่องครับผม มีอะไรอีกปะวะ แล้วก็ประตูครับผม ประตูเหรอ ผมขอลอง ประตูที่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ นี่แหละ อันนี้ผมก็ใช้นะเหมือน กับอันนู่นเลย ปึ๊บ อันนี้ก็เหมาะครับผม อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ เอานี้แล้วกัน ประตูตามใจชอบ ของคนนะครับผม ปักไฟบนนู้น โอเค ก็ เตียงผมแนะนำห้าม เอามา2เตียงครับผม เอาแค่เตียงเดียวก็พอ อันนั้นอาจจะบักได้ครับผม <coughs> โอเค เราก็ วางกล่องไว้ตรงนี้ 2 กล่อง แล้วก็โต๊ะครับ แล้วก็ เตาเผาครับผม ผมจะปักเทียนให้มันไม่มืดกว่าเดิม เอา ปักไว้ตรงนี้ ไม่เอา ไม่เอา เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเค นี่ ว่าง1อัน โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วก็ต้องการอะไรอีกเปล่าวะ ขออภัยนะครับผมที่ผมทำอะไรช้าๆเนาะ ผมเอาขอหนังสือครับผม ก็ขอนี่แล้วกันเนาะ หนังสือวางไว้ เอา วางตรงนี้ก็ได้ หนังสือก็มาวางไว้ตรงนี้ครับผม ปึ๊บผมจะเอา เทียนแทน ทอชนะครับผม ก็ภาพวาดผมมา ติดไว้โอ้โห นี่ก็ได้ครับผม นี่แมว งี้ก็ได้ครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นของบ้านหมาของเราเนาะ ยังไงบ้านหมาที่น่ารักครับผม ส่วนเครดิตผมจะ เอาส่งชื่อไว้อย่างนี้เนี่ยพอผมไม่ ทิ้งลิงก์นะผม แบบไม่ค่อยเก่งเรื่องลิงก์อะไรอย่างงี้ ก็โอเคครับผมผมว่าน่าจะพอดีแล้วเนาะ น่าจะดีแล้วครับผม นี่ ผมว่าคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่าเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับผมบ๊ายบายครับ